ผมก็เลยบอกนโยบายรัฐบาล ผมก็พูดว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปบ้าง
ปราศรัยเพื่อเลือกตั้งหาเสียงเป็นยังไงคะวันนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะว่าจะชนะ
แล้วแต่ประชาชนนะ
เห็นเหมือนกับว่าพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามเองก็มองว่าการที่ไปชูนโยบายเรื่องคนครึ่งอะไรเงี้ย เหมือนกับเป็นการแบบว่าปล้นกลางแดดเนอะเพราะเขาบอกว่าเป็นนโยบายรัฐบาลด้วยกัน
เป็นนโยบายรัฐบาลผมก็เลยบอกนโยบายรัฐบาล ผมก็พูดว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปบ้าง นะ ไม่ได้บอกว่ารัฐบาลทำอะไรไปยกตัวอย่างเช่นคนละครึ่งบัตรสวัสดิการอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขาไม่ได้ว่าเป็นพรรคของพรรคเนี่ย
ตรงนี้การปราศรัยที่ว่าถ้ากันไปมามันจะทำให้เกิดปัญหาไหมคะ
ไม่มี คุณอย่าไปถามไม่มีหรอกนะ
ท่านคะมีคนไปฟ้องว่าท่านธรรมนัสไปปราศัยสัญญาว่าจะให้อย่างเงี้ยมันไปร้องกกต
อันนั้นก็แล้วแต่กกตเขา
เตือน
แล้วแต่กกตครับ
เตือน
พอท่านดูแล้วกังวลไหมคะ
ไม่กังวลเลย
แต่เตือนให้ระมัดระวังมากขึ้นแล้วใช่ไหม
เพราะก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยเพราะว่า เขาพูดถึงคนจนคนรวยอย่างเดียวเขาไม่ได้ว่าอะไรนะเขาไม่ได้สัญญาอะไรนะ
ทางพรรคก็ไม่ได้ให้ฝ่ายกฎหมายดูใช่ไหมคะว่ามี
ดูแล้วไม่มีอะไร
ก็คือมั่นใจ
ฝ่ายกฎหมายพรรคบอกไม่มี
ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฝ่ายกฎหมายตรวจสอบแล้วใช่ไหมคะ
ฝ่ายกฎหมายพรรคนะครับ
ค่ะ
ต้องแล้วแต่กกตครับ
แต่ท่านธรรมนัสเองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของท่าทางครับที่เป็นท่าทางในลักษณะการชักเงินนะครับ
อะไรผมไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้หรอก
ที่เขาร้องนะครับ
คุณต้องไปถามที่ทางธรรมนัสเอง
โค้งสุดท้ายแล้วจะปรับยุทธวิธีการหาเสียงให้เข้มข้นขึ้นกว่าเดิม
ไม่มีครับไม่มีเรื่องเข้มข้นอะไร นะ ก็แล้วแต่ประชาชนเขาจะเอาเลือกเอา นะ ให้พื้นที่มันที่หลังครับ
มีบัตรเด็ดไหมคะที่จะไปปราศรัยใหญ่
ไม่มี
เวทีหนองขามค่ะ
บัตรเกิดอะไร ก็มีบัตรที่ทำงาน ทุกวันอยู่อย่างนั้นน่ะ
ที่หลักสี่นี่ท่านจะลงช่วยปราศัยด้วยไหมคะ
อันนี้ก็แล้วแต่เขา
เวลาขึ้นเวทีปราศัยแล้วรู้สึกยังเอา
แล้วแต่ทางพรรค จะเอายังไงก็ว่า
เวลาขึ้นเวทีปราศัยแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะมีคนมาฟังเยอะๆมีกำลังใจ
ผมก็ไม่รู้สึกยังไงผมไม่รู้สึกยังไงผมไม่ได้เป็นนักการเมืองโดยกำเนิดเลยนะ
อ่าอ๋อไม่ได้เป็น
มีเคล็ดลับหรือว่าของขลัง
ไม่มี
ศักดิ์สิทธิ์
เคล็ดลับอะไร พูดตามความจริง
อ๋อใช้เรื่องผลงาน
พูดตามความจริงทุกอย่าง
อ่า
เห็นหมอเหรียญทองเองออกมาโพสต์ตำหนินะครับว่าพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยสนับสนุนคุณธีระก็เหมือนเป็นการสนับสนุนคนที่ทุจริตตรงนี้ครับ
ก็กีฬาเขาไม่ได้สมัครเลยผมจะสนับสนุนอะไรอ่ะ ภรรยาเขาก็ว่าไป พรรคก็สนับสนุน ใครก็ได้ที่ไม่มีเรื่องไม่มีราวนะครับก็ แล้วแต่กรรมการบริหารพรรคนะครับ
โค้งสุดท้ายจะมีกำชับเรื่องการหาเสียงซื้อเสียงอะไรไหมคะ
ซึ่งทุกคนรู้นะครับว่าเป็นยังไง ทุกคนรู้จากการขึ้นเวที
ท่านนายกมีกำชับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ใครนะ
ท่านนายกมีกำชับอะไรเพิ่มเติมไหมคะเรื่องการ
ท่านนายกเกี่ยวอะไร
การหาเสียง
ท่านนายกก็ทำงานของท่านไป ท่านจะมาเกี่ยวเรื่องอะไรคือพรรคก็เรื่องของผม
เรื่องการใช้เวลา
เรื่องการเมืองก็เรื่องผม
และการใช้เวลาราชการ
ท่านก็ต้องทำงานของท่านไป